ก่อนหน้าเนี้ยที่รู้จักกับเพื่อนผ่านเพื่อนสนิทฉันคนหนึ่งอ่ะ
คนหนึ่ง
<laughs> ฉันก็ไม่เคยคิดนะว่าโพดจะเป็นอย่างเงี้ยเขาทำให้ฉันมองภาพโพดเป็นโพดอีกคนหนึ่งเลย
กูเชื่อเพราะว่าข้าวโพดก็มองเจนนี่
อีกแบบคนคนหนึ่งในชีวิตของเราสองคนเนี่ยทำให้เรามองกันและกันแบบ
ไม่ดี
ผิดเพี้ยนไปหมดเลย
พูดจริงๆเพราะว่าอีเจนนี่เนี่ยมันเป็นคนตรงมันเป็นคนไม่ fake
อืม
โพดก็เป็นคนตรงไม่ fake แต่แล้วคนอย่างเราอะรักใครรักจริงเป็นคนพูดแรงเป็นคนดู
ใช่ จริง
real มันก็เลยดู aggressive ถ้าคนไม่ get เราอะเราจะดูเป็นคนแรงเนาะ JT เนาะ
แล้วคนก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เรา
คนจะไม่กล้าเข้าใกล้เราแล้วใครจะกล้าแบบอะถ้าเพื่อนเราบอกว่าอี JT เป็นคนแบบนี้ไม่นี้มันไม่ชอบมึงมันคิดว่ามึงเป็นแบบนี้แบบนี้มึงคิดว่าคนอย่างกูจะกล้ามาถามมึงหรือพยายามจะพิสูจตัวเองไหม
อืม จริง ไม่มีทาง มีหน้าเวลาเจอโพดแล้วโพดชอบทำแบบเหมือนกระอักกระอ่วนแล้วแบบเอ๊ะ
แต่หน้าเนี้ยใส่อี JT ตลอดแบบ
ใช่ใช่เราทุกคนต่างมีหน้าที่ปกป้องความจริงของตัวเองเท่านั้นเอง
ใช่เท่านั้นแล้วเราไม่อยากทำให้ใครบาดเจ็บสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มันไม่ใช่เพราะเราทำลายเขานะทุกอย่างมันเกิดขึ้นกฎแห่งกรรมใครทำอะไรไว้มันก็ตามกรรมนะเพื่อนเนาะคือเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องอุทาหรณ์ไปอีกหลายๆ
จริง
generation เลยว่าเราไม่ควรจะไว้ใจแม้กับทั้งคนที่มันใกล้ชิดที่สุด